อาจจะดูชุนละมุนวุ่นวาย อาจจะคลายเราชอบกินเกาเหลา อาจมีถกเถียงกันแค่ไม่อยากให้เงียบเหงา แค่อยากเพียงให้เราคือคลื่นใจ อาจจะดูคล้ายจะไม่เข้ากัน ที่จริงนั้นยังมีความเข้าใจ ขัดกันบางครั้งคราวแค่ทำความสะอาดใจ แค่ทำความเข้าใจกันนิดนึงก็เรานั้นมัน
นี่คือเจ้าสาวเหรอคะ นิยามคำว่าครูให้ฟังหน่อย สวย ดีและมีน้ำใจ ก็ใส่แบงค์พันก็ใส่แบงค์พันด้วยในดอกไม้ ในดอกไม้ก็ใส่แบงค์พันด้วยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ ตื่นเต้นไหมคะมารับดอกไม้วันนี้ อยากได้เป็นคนต่อไปใช่ไหม ได้ไหมคะดอกไม้ อยากค่ะ ของเพื่อนเราก็อยากค่ะ ใส่เบี้ยไหมอ่ะ ไม่มีเหรอ ดูดิดูดิพี่อาคะ ใครรับจะได้เกษียณเป็นคนต่อไปค่ะ บ๊ายบาย เอาไหมพี่อา ดูดูไปอย่าไปทางโลกไปดูสิก้าลอกแล้วมา วันนี้ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมพิธีรับดอกไม้ นี่วัยรุ่น ตรงนี้วัย
ยังคงมีรักถ้าเธอเหนื่อยนักให้มาพักใจจะคอยพันแผลจะคอยป้อนยาจะคอยรักษาอาการเจ็บให้ ตรงนี้ยังคงมีรักถ้าเธอเหนื่อยนักให้มาพักใจจะคอยพันแผลจะคอยป้อนยาจะคอยรักษาอาการเจ็บให้ ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ
สวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงคุณนิตยานึกถึงอะไรคะ
อ๋อ ถ้าเอ่ยถึงชื่อนี้นะคะ
พี่ก็จะนึกถึงว่าชื่อของคุณนิตยาเนี่ยคือมีแต่อาหารอร่อยทั้งนั้นนะคะพี่เขาได้ทำอาหารอร่อยพวกเรากินอยู่นะคะ ก็ขอให้ทำอาหารอร่อยต่อไปนะคะ
ถ้าพูดถึงคุณนิตยานึกถึงอะไรคะ
ข้าวยำน้ำบูดูนิตยาค่ะ
ถึงคุณอารมณ์นึกถึง
พระพุทธธรรมสงฆ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงคุณนิตยานึกถึงอะไรคะ
นึกถึงลักษณะอย่างนี้นะคะตักเข้าไปแล้วก็โยนเลยค่ะพอเสร็จแล้วค่ะ
ใครจะไม่เข้ากัน
พูดถึงคุณอารมณ์นึกถึงอะไรคะ
ที่ดินหลายหมื่นไร่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสร้อยคอทองคำเป็นค่าค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เลี่ยมทองค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะถ้าพูดถึงคุณนิตยานึกถึงอะไรคะ ว่านึกถึงความสดใสซาบซ่าค่ะ ถ้าพูดถึงคุณครูต้นนึกถึงอะไรคะ
นึกถึงเสียงเพลงดีกว่าเสียงเพลงดีกว่า
ขอบคุณค่ะถ้าพูดถึงครูต้นนึกถึงอะไรคะ
อ๋อ นักร้องนำค่ะ
นำอะไรคะ
อ๋อนำดนตรีจ้า